สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนการหารากที่สองกันนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยการหารากที่สองเนี่ยทำได้หลายแบบ แบบง่ายที่สุดก็คือ กดเครื่องคิดเลขนะคะ หลายคนคงกดกดเครื่องคิดเลขเป็นนะคะ แต่ว่าในเนื้อหาที่ครูจะสอนเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สองแบบ ก็คือการหารากที่สองโดยการแยกตัวประกอบ กับการหารากที่สองโดยการประมาณนะคะสำหรับหลักสูตรเก่าเนี่ยเขาก็จะมีการหารากที่สองโดยการตั้งหารนะคะ เดี๋ยวครูจะอัดคลิปวิธีการหารากที่สองโดยการตั้งหารในคลิปตัดไปนะคะ ให้ติดตามกันด้วยนะอ่ะวันนี้เราหารากที่สองโดยการแยกตัวประกอบก่อน มาดูตัวอย่างที่สิบสามนะคะ อยู่ที่หน้า ยี่สิบสี่ ในเอกสารประกอบการเรียนของเรานะคะลูก การหารากที่สอง จงหารากที่สองของ สี่ร้อย อย่างนี้สมมุติว่าคุณครูถามนักเรียนปกติเลยว่ารากที่สองของ สี่ร้อย คืออะไร หลายๆคนก็คงตอบแล้วได้ว่ามีอะไรคะ อ่ะมี ยี่สิบ มีตัวเดียวไหม ไม่ใช่ มี ยี่สิบ และลบ ยี่สิบ นะคะ รากที่สองของ สี่ร้อย ก็แปลว่า สี่ร้อย เนี่ยมีราก มีลูกกี่ตัว มีลูกกี่คน ก็คือตอบว่า สอง คนนะคะ แต่ถ้าคุณครูถามกลับ ถามกลับใหม่ว่า ยี่สิบ เป็นรากที่สองของใคร เหมือนกับคล้ายๆกับคำพูดที่บอกว่า ยี่สิบ เป็นลูกใคร งั้นมีแม่ตัวใหญ่ใช่ไหมคะ ยี่สิบ เป็นลูกของ สี่ร้อย ยี่สิบ เป็นรากที่สองของ สี่ร้อย คือเป็นรากที่เป็นบวก ในขณะเดียวกัน ลบ ยี่สิบ ก็เป็นลูกของ สี่ร้อย ด้วย เพราะว่าลบ ยี่สิบ เนี่ยเป็นรากที่สองของ สี่ร้อย เช่นกันนะคะ แต่ถ้าตามคำจำกัดความของเขาเนี่ย ยี่สิบ เป็นรากที่สองของ สี่ร้อย เพราะว่า ยี่สิบ ยกกำลังสองแล้วได้อะไร สี่ร้อย นะคะ แล้วก็ลบ ยี่สิบ ยกกำลังสองก็ได้อะไรด้วย สี่ร้อย ด้วยนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนเนื้อหาเดิม แต่วันนี้เนี่ยคุณครูยกตัวอย่าง สี่ร้อย เพราะว่าเราต้องยกตัวอย่างเลขง่ายๆก่อน เพื่อที่ว่าเราจะเป็นตัว ถ้าเราไปเจอตัวเลขยากๆหรือมากกว่านี้ เราจะใช้วิธีเดียวกันนี้นะคะ ซึ่งคำตอบตรงเนี่ย ซึ่งคำตอบถูกต้องใช้วิธีเดียวกันนี้กับตัวอื่นด้วย โอเคไหมลูก อ่านครูจะลบทิ้งนะคะ ถ้าอยากจดก็ไป stop แล้วก็จดดูต่อนะคะลูก อ่ะ คุณครูจะหารากที่สองของ สี่ร้อย แน่นอนเราต้องใช้การแยกตัวประกอบ ใช้การแยกตัวประกอบแยก factor นะคะ เลขอะไรดี เลขสองนะคะ เลขสอง อ่ะ เขียนสั้นๆ เขียนง่ายๆ เขียนข้างๆ ทดให้คุณครูเห็นได้เลยนะคะ กระดาษทดไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะคะ กระดาษทดสำคัญ เพราะถ้าหนูเขียนกระดาษทดไม่ชัด หนูก็ลอกตัวเลขในกระดาษทดไปเติมคำตอบให้คุณครู แล้วมันก็ยังไม่ถูกนะคะลูก อ่ะ ตรงนี้ได้หนึ่งร้อย หนูก็เอาแม่อะไรหารต่ออีกก็ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหัวใจของเรื่องนี้คือเราต้องหาตัวที่เหมือนกันกี่ตัวลูก สองตัว ถ้าหนูเห็นหนึ่งร้อยแล้วหนูนึกถึงใคร นึกถึงใครที่คูณกันสองตัวแล้วได้หนึ่งร้อยก็ต้องคิดถึงสิบใช่ไหมคะหนูอาจจะเขียนสิบกับสิบอย่างนี้ก็ได้นะะแต่ในระดับเริ่มเริ่มต้นคุณครูขออนุญาตสอนแบบแยกตัวประกอบหรือแยก factor เนี่ยให้เป็นจำนวนเฉพาะให้หมดก่อนนะคะเผื่อเอ่อ เด็กบางคนมาดูแล้วงงไม่สงคือสงสัยว่าอะไรนะค่อยๆคิดไปลูกเดี๋ยวหลังๆครูอาจจะแบบพัฒนาให้เร็วขึ้นนะคะอ่ะสองห้าสิบนะคะไปเรื่อยๆเอาแม่สองอีกก็ได้ค่ะ ยี่สิบห้า ถ้าใครยังหารสั้นไม่เป็นนะคะกลับไปทบทวนนะคะวันนี้เราไม่ทบทวนเรื่องการหารสั้นให้แล้ว นะลูกอ่ะเสร็จแล้วนักเรียนได้สองกี่ตัว ได้สอง สี่ตัวแสดงว่าสี่ร้อยคือสองคูณกันทั้งหมดสี่ตัว นะคะแล้วก็มีห้ากี่ตัว อ่ะมีห้าอีกสองตัว มีห้าอีกสองตัวนะคะบรรทัดถัดไปเนี่ยบรรทัดต่อไปเราต้องการตัวที่คูณกันแล้วยกกำลังสอง นะคะ คูณกันยกกำลังสองแล้วได้เท่าเดิมนะคะเครื่องหมายเท่ากับแปลว่าซ้ายขวาเท่ากันนะบนล่างเท่ากันนะคะนักเรียนเลือกมาค่ะสองตัวดึงมาหนึ่ง สองตัวดึงมาหนึ่ง สองตัวดึงมาหนึ่ง ข้างในก็จะมีเลขอะไรบ้าง สองคูณสองคูณห้า นะคะสองคูณสองคูณห้าอ่ะที่ไม่พอที่เหลืออีกก็เป็นเท่าไหร่ลูก อ่ะยี่สิบ ยกกำลังสอง นะคะได้ยี่สิบยกกำลังสองในขณะเดียวกันนอกจากยี่สิบแล้วและ และมีอีกตัวหนึ่งที่ ที่คูณกันแล้วได้สี่ร้อยด้วยนั่นก็คืออะไร ลบยี่สิบ อย่างนี้นะคะดังนั้นรากที่สองของยี่สิบตอบกี่ตัว สองตัวจะตอบตัวลบก่อนหรือจะตอบตัวบวกก่อนก็ได้นะคะอ่ะเนี่ยเรียนก็เติมคำตอบลงในช่องว่างแบบนี้สังเกตคุณครูเชื่อมเขาด้วยคำว่าอะไร และเชื่อมด้วยคำว่าและแปลว่าทั้งสองตัวเป็นคำตอบ นะคะทั้งสองตัวเป็นคำตอบนะอ่ะต่อไปตัวอย่างที่สิบสี่ อันนี้ ข้อนี้จะมีกี่คำตอบ ข้อนี้จะมีกี่คำตอบ จะมีแค่คำตอบเดียวคือรากที่เป็นบวกนะคะอันนี้ถ้าอ่านก็คืออ่านว่าจงหารากที่สองที่เป็นบวกของหนึ่งพันแปดสิบเก้า นะคะหารากที่สองที่เป็นบวกของหนึ่งพันแปดสิบเก้านักเรียนก็มาจัดการแยก factor เลียนแบบข้อแรกเลย นะคะะตัวที่อยู่ใน root เหมือนกันครูก็เขียนยาวๆนะลูกอ่ะเสร็จแล้วหนูก็มาแอบคิดตรงนี้ หนึ่งพันแปดสิบเก้า หนึ่งศูนย์แปดเก้า หนึ่งศูนย์แปดเก้า เราเลือกเลขอะไรไปหารดี เลขสองได้ไหมเลขสองไม่ได้เพราะว่าลงท้ายด้วยเลขเก้านะคะะมีเทคนิคนึงที่ ที่จริงๆหลายคนรู้ละหลายคนก็ยังไม่รู้รู้ซะตั้งแต่วันนี้เลย ถ้าเรียนจับเลขโดด ทุกตัวบวกกัน ทุกตัวบวกกันได้เท่าไหร่คะ เลขโดดทุกตัวบวกกันได้สิบแปด ได้สิบแปด แล้วสามหารสิบแปดได้ไหม ถ้าสามหารสิบแปดได้ สามจะหารเลขชุดนี้ได้ นะคะ เอ่อ ถ้าสามหารผลบวกของ หลักของแต่ละตัวเนี่ยค่ะ ลงตัว สามก็จะหารตัวนี้ได้ด้วยนะคะ เอาไปนะลูกไม่เสียเวลา สาม สาม เก้า สาม หก สิบแปด สาม สาม เก้า เอาไปต่อค่ะ เห็นมา สาม หก สาม เลขอะไรมาแน่นอน เลขสามนะคะ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พอเห็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต้องคิดถึงใครทันทีเลย สิบเอ็ด กับ สิบเอ็ด นะลูกนะ จากนั้นหนูก็เลือกเลขอะไรไปใส่ข้างใน สาม คูณ สาม คูณ สิบเอ็ด แล้วก็คูณ สิบเอ็ด นะคะ บรรทัดต่อไปยังเขียน square root อยู่นะคะ หนูพยายามจัดชุดให้มันยกกำลังอะไรลูก ยกกำลังสอง เราได้อะไรออกมา เหมือนกันสองตัว เหมือนกันสองตัว อ่า ได้เลขสามคูณกับเลขอะไร สิบเอ็ด นะคะ เลขสามคูณกับเลขสิบเอ็ด ถ้าอยู่ใน square root ยกกำลังสอง นะคะ มันก็จะได้สามคูณสิบเอ็ด หลุดออกมาแบบนี้ นะคะ เพราะมันมีบทนิยามบทหนึ่งว่าไงลูก อ่า a ยก square root a กำลังสองจะเท่ากับ a เมื่อ a มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ จำได้ไหม แปลว่า a เป็นบวก นะคะ a เป็นบวกนี่ได้สามคูณสิบเอ็ด นะคะ สามคูณสิบเอ็ด ตอบอะไรลูก สามสิบสาม โอเค ไม่มีคำตอบติดลบนะคะ มีคำตอบเดียวคือตอบว่า สามสิบสาม อ่า มีอีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งนะคะ จะแอบสอน ซึ่งไม่มีในหลักสูตรหรอก อาศัยประสบการณ์เอา เอ่อ อาศัยประสบการณ์เอา เอาทุกหนูดูนะคะ ดู เอ่อ เราจะหาตัวสองตัวคูณกันให้ได้ หนึ่งพันแปดสิบเก้า คุณครูใช้การประมาณก่อน คุณครูใช้ว่างี้ สามสิบกำลังสองได้เท่าไหร่ เก้าร้อย นะคะ ตัวเลขกลมๆถัดไปคือ สี่สิบกำลังสองได้ หนึ่งพัน เท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อย แต่เราต้องการอะไร เราต้องการ หนึ่งพันแปดสิบเก้า หนึ่งพันแปดสิบเก้า เนี่ย หนึ่งพันแปดสิบเก้า เนี่ย มันต้องอยู่ระหว่าง สามสิบ กว่าๆ ใช่ไหมคะ สามสิบ กว่าๆ อ่า อันนี้นักเรียนก็ลองเดาดูว่า สามสิบ อะไรคูณกันสองตัวแล้วลงท้ายด้วยเลขเก้า เนี่ย สามสิบ อะไรคูณกันสองตัวลงท้ายด้วยเลขเก้า มันก็จะมี สามสิบสาม กับ สามสิบ อะไรคะ สามสิบเจ็ด ที่คูณกันสองตัวแล้วลงท้ายด้วยเลขเก้า นะคะ เราก็เดาว่ามันควรจะเป็น สามสิบสาม หรือเป็น สามสิบเจ็ด นักเรียนว่ามันควรจะเป็น สามสิบสาม หรือเป็น สามสิบเจ็ด มันควรเป็น สามสิบ สามสิบสาม เพราะอะไรลูก เพราะว่า หนึ่งพันแปดสิบเก้า มันใกล้ เก้าร้อย มากกว่า มากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมคะ เออ เราก็มารีเช็คอีกครั้ง เราก็เอา สามสิบสาม เนี่ยมาคูณ คูณกันสองตัว ซึ่งมันก็จะเท่ากับตัวนี้เลย โอเคไหม อันนี้คือการประมาณนะคะ ที่ต้องเป็นตัวเลขลงตัวด้วย พอเข้าใจไหมลูก อ่ะ คุณครูลบ ลบนะคะ ไม่ทันหนูก็ stop คลิป แล้วก็มาหาโจทย์ใหม่ นะลูกนะ อ่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ สิบห้า ติดลบหนึ่ง square root หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ อันนี้คำตอบก็ต้องติดอะไรด้วย ติดลบ เพราะว่าถ้าอ่านเป็นภาษาทางการคือ รากที่สองที่เป็นลบ อ่า รากที่สองที่เป็นลบของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คืออะไร นะคะ คำตอบก็จะติดลบนะ เราก็ต้อง คือโจทย์ข้อนี้เนี่ย วิธีการนี้เราให้แยกตัวประกอบ แต่ถ้าหนูจะแอบคิด แอบคิด มาแอบคิดตรงนี้กัน แอบคิด แอบคิดนะคะ นักเรียนจับเลขกลมๆเท่าไหร่ดีลูก เลขกลมๆเริ่มที่ สี่สิบไหม สี่สิบกำลังสองได้ หนึ่งพันหกร้อย ถ้า ห้าสิบกำลังสองได้เท่าไหร่ ห้าสิบกำลังสองได้ สองพันห้าร้อย เกินไหมครับ เกิน เราต้องการเท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เราต้องการ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ แสดงว่ามันต้องเป็น สี่สิบ กว่าๆนะคะ อ่ะ มันก็ต้องเป็น สี่สิบ กว่าๆ สี่สิบ อะไรคูณกันสองตัวแล้วลงท้ายด้วยเลขสี่ สี่สิบ อะไรคูณกันสองตัวแล้วลงท้ายด้วยเลขสี่ เนี่ย เออ ก็คือ สี่สิบสอง กับ สี่สิบแปด ใช่ไหมคะ สี่สิบสอง สี่สิบแปด งั้นมันก็ควรจะเป็นอะไร นักเรียนเดา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใกล้ หนึ่งพันหกร้อย มากกว่า สองพันห้าร้อย ใช่ไหมคะ แนวโน้มที่จะตอบ สี่สิบสอง เนี่ย ก็คือน่าจะใช่ไหม อ่ะ น่าจะใช่ไหม นักเรียนก็รีเช็คโดยการจับ สี่สิบสอง คูณ สี่สิบสอง นะคะ ถ้าเป็นข้อสอบช้อยหนูก็เดาทางออก สองตัวคูณกันลงท้ายด้วยเลขสี่ หนูก็ตอบตัวนั้นแหละ นะคะ เราก็ใช้วิจารณญาณลูกตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้นะ แต่ตอนนี้วิธีนี้ โจทย์ต้องการถามว่าให้แยกตัวประกอบ เราก็ต้องทำตามที่เขาต้องการนะคะ โอเค เอาแม่สองนะ สองเท่าไหร่ลูก สองแปดสิบหก สองแปดสิบหก สองสองสี่ อ่ะ ไปอีกค่ะ สอง สองสี่แปด สองสี่แปด สองหนึ่งสอง ถ้าทุกคนรู้ ทุกคนท่องตั้งแต่หนึ่งกำลังสองถึงสามสิบกำลังสองได้เนี่ย สี่สี่หนึ่งเนี่ย มันคืออะไรกำลังสองลูก อ่า เก่งมากนะ คนที่ตอบคือเก่งมากนะ คือ ยี่สิบเอ็ดกำลังสอง แต่ถ้าหนูท่องไม่ได้ หนูก็เอาแม่สามหารต่อไป แม่สามหารต่อไป แม่เจ็ด แล้วก็แม่เจ็ด มันก็จะได้คำตอบเท่ากันนะคะ แต่คุณครูก็บอกนักเรียนตั้งแต่ต้นคาบแล้วว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ ใช้จำนวนเฉพาะทั้งหมดมาเป็นตัวหาร เพราะว่า หัวใจของเราก็คือหาตัวเหมือนกันสองตัว ดังนั้นถ้าหนูหยุดที่ตัวไหนสองตัวคูณกันแล้วได้ ตอบตัวนั้นเลยลูก นะคะ อันนี้คุณครูก็ให้ อ่า ให้ โอ้ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากว่า โจทย์บอกว่าเป็นการแยกตัวประกอบ หนูจำเป็นต้องละเอียดเข้าไปถึงจำนวนเฉพาะนะ เออ ต้องเป็นถึงจำนวนเฉพาะนะคะ โอเค อ่า ก็ต้องเป็นสามคูณสามคูณสามใช่ไหมลูก แล้วก็มีอะไรคะ มีเจ็ดกับเจ็ด อ่า อ่า ห้องที่เข้ามาดูที่หลังนะคะ ลูก คุณครูขอเพิ่มตรงนี้หน่อย พอดีลืมไปนึกขึ้นได้ว่า การแยกตัวประกอบคือ การเขียนให้อยู่รูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะนะคะ อ่ะ การเขียนให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะ โอเค อันนี้เราแอบคิดตรงนี้ว่าได้ ยี่สิบเอ็ด แต่เรารู้ว่า สามคูณเจ็ด ได้ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม อ่ะ ไปต่อ ปึ๊บ นะคะ อ่ะ เหมือนกันสองตัว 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 นะคะ หนูก็ได้อะไรมาลูก สองคูณสามคูณเจ็ด ยกกำลังอะไร ยกกำลังสองนะคะ ขอแก้ไขตรงนี้ด้วยนะลูกนะ อ่า จึ๊ก อ่า square root ไม่มี square root ละ ดึงข้างในออกมาเลยยังใส่วงเล็บ สองคูณสามคูณเจ็ด แค่นี้นะคะ โอเคไหม ตอบติดลบเท่าไหร่เหมือนกัน สี่สิบสอง นะคะ คำตอบตัวนี้ก็ตอบว่าลบสี่สิบสอง โอเค สำหรับการหารากที่สองโดยการแยกตัวประกอบก็จบแค่นี้นะคะ ทุกคนกลับไปทบทวนนะคะ เดี๋ยวมีการบ้านด้านหลังด้วยนะคะ กลับไปทบทวนมีการบ้านด้านหลังด้วยนะคะ